สวัสดีค่ะ ตอนนี้จันอยู่ที่บ้านกุดโง้งจังหวัดชัยภูมิ แผ่นหินเบื้องหลังนี้มันคืออะไร เป็นมายังไงและน่าสนใจแค่ไหน เราจะไปสืบดูกันค่ะ จะพาหนูไปไหนคะเนี่ย
ไปดูใบเสมา
อ๋อ ตรงไหนคะ
ที่นาแม่เนี่ย
อ๋อ ไกลไหมคะนี่
ที่อยู่ดั้งเดิม
ไม่ไกลไม่ไกล
อ๋อ
ไปสิมา จะเดินไปดู
แม่บ่ให้
หนูเต็งกำลังจะตามไปดู
ตามไปดูอ้าวตามไปดู
หินใบเสมาที่อยู่ตรง กลางนานะคะ
ใบเสมา
ใบเสมาค่ะ
นะ
สองใบประกบกันข้างหลังก็มีอีกใบหนึ่ง อยู่ใส่อีกค่ะ
แก้ขันกันนี่ตรงนี้
นี่ก็พอแล้วสิบ้าน
มันนี่ เพื่อนนี่เป็นคล้ายๆกับว่าวงกลมเลยนะที่วางนะแจ๊กก็เพื่อนนี่วางอย่างอยู่หันจุดหนึ่งเนาะ
เหรอคะ ค่ะ
ก็มาอยู่นี่จุดหนึ่ง
อ่า
ก็อยู่หันจุดหนึ่งแล้วก็อยู่มุมนั่นจุดหนึ่งแล้วก็อยู่
อ๋อทำไมมันถึงมาอยู่กลางนานี่ได้คะ มันอยู่มาแล้ว
จ้าอยู่มาแล้วแม่เกิดมาเห็นเลยเห็นคือมีหลายมุมมุมนั่นมุมนั่นมุมนั่นนั่นนั่นอันตรงนั้นมีสองก้อนนะ
ค่ะ ค่ะ
นะที่เป็นไง ตรงกลางนะจักว่าเป็นหยัง เนาะ
<laughs>
สันนิษฐานบ่ได้คืออยากรู้คือกันแต่ว่าผู้เพิ่นเกิดก่อนเพิ่นก็บ่ได้ศึกจังใดล่ะ ถ้าเพิ่นเขียนไว้นะเฮาอาจจะรู้เนาะ
เสมาแห่งนี้นะครับอยู่ที่บริเวณ หน้า บริเวณ นา ของแม่ทองใบเล็กนอกนะครับ ที่ทางกรมศิลปากร นครราชสีมานะครับเขาไม่ให้เคลื่อนย้ายนะครับปกติแล้ว ทางชาวบ้านและผู้นำจะ ออกไปเก็บณวัดที่ กุดม่วงนะครับ ร่วมกันแต่ กรมศิลปากรนครราชสีมา
นี่ก็ชาวนาด้วยลงได้ชาวนาก็ได้
ไม่ให้เคลื่อนย้าย จุดนี้คือจุดดั้งเดิมนะครับอยู่เดิมๆเลยครับ
ค่ะ
ที่นี่มี
ใช่
อีกจุดหนึ่งครับที่พบ โคลนกระดูกและมีวัตถุโบราณที่อยู่ใต้พื้นดินตรงนี้นะครับมีใบเสมารอบหมู่บ้าน ตรงบ้านของ แม่หลัน เกิด เงินนะครับ บริเวณรอบหมู่บ้านครับ
ใบเสมานะคะ มีอยู่ทั่วไปในหมู่บ้าน กุดโง้ง อยู่ทั้งในทุ่งนาในหมู่บ้านตามรั้วบ้านต่างๆ เราสามารถเห็นได้บ่อยมาก การพูดคุยกับชาวบ้านก็บอกว่า มันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่หวงแหน และจะอนุรักษ์ไว้ ชุมชนที่นี่มีการดูแลรักษาใบเสมาอย่างดี เดี๋ยวเราจะเข้าไปถามกันว่าเขาดูแลกันยังไงนะคะ มีใครอยู่ไหมเอ่ย เล้าไก่
โอเค
ตอนเด็กๆแม่ว่าใบเสมาคืออะไรคะ
ไม่สินะก็ที่ว่าเป็นอันรูปอันนี้อันนั้นนะ
อ๋อเขาเอาไว้เห็นยังคะ
ที่ว่าไว้ถ้าเป็นที่สักการะบูชาอย่างเป็นที่
อืม
ชาวบ้านเขาที่ว่าได้เอามารวบรวมไว้ที่นี่นะ
อ๋อค่ะทำก็เอาไว้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะ
แต่ก่อนมันที่พูนอยู่ให้อยู่นาคนปุ่นละ เพิ่นไปเฮ็ดให้นาแล้วเพิ่นก็เห็นโผล่ขึ้นมาแล้วเพิ่นก็ไปขุดเข้าบ้านก็สร้างรากเข้ามาแต่ก่อนมันมีรถเข็นนะ
อ๋อ โหช้างลากเลยเหรอคะ
จ้า
โห
<laughs> บ่มีรถเข็นเลยแต่ก่อนน่ะสร้างลากเข้ามาบ่เนี่ย
นะคะคิดว่าใบเสมานี่ศักดิ์สิทธิ์ไหมคะ
เออเคยได้ยินพ่อเล่าให้ฟังนะตอนเป็นเด็กสมัยเป็นเด็กอะ
ค่ะ
สมัยก่อนเป็นเด็กก็ว่า ถ้าใครทำผิดอะไรที่ตรงที่ใบสีมาอยู่นะ ถ้าใครทำผิดอะไรไปทำอะไรผิดเนี่ยมีน้ำมาท่วม
อ๋อ เหรอคะ
น้ำมาท่วมแล้วก็ไอเขาได้ไอ้อะไร ลอย น้ำอะว่ายน้ำเป็นน้ำท่วมแล้วก็
ลอยตามน้ำไป
เออ เขาว่าน้ำท่วมอะไรท่วมบกโบราณเขาว่านะ
อ๋อ ค่ะ
เห็นพ่อเขาเล่าให้ฟังว่าอย่างนั้นตอนสมัยเป็นเด็กก็ไปเลี้ยงควาย
อ๋อ
ก็ไปเห็นอยู่ตามนั้นก็ได้ยินพ่อเล่างั้นก็กลัว
อ๋อค่ะ ถ้าเคยมีใครโดนบ้างไหม
ไม่มีหรอกแต่ได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เขาเล่าให้ฟังว่าอย่างนั้น
อืมค่ะ ค่ะ
พอไปทำอะไรผิดไปตัดต้นไม้หรืออะไรได้ยินเสียงคล้องเสียงกลองดังขึ้นมาเขาว่านี่
ค่ะ โอ
ก็มีน้ำท่วม
้
ก็มีรูปไออีกก้อนหนึ่งอีกใบหนึ่งมีรูปแม่ธรณีบิดมวยผมอะนะ
อ๋อค่ะ
แต่มัน ขโมยไป
อ๋อโดนขโมยไปเหรอ
ขโมยไปตั้งสามใบ
ขโมยไปแล้ว
พวกฝรั่งเอาเรืออะไรเรือเครื่องมาใส่เอา
อ๋อ
เป็นรูปพระพุทธรูปนั่งสมาธิรูปสวยนั่นน่ะ
ค่ะ
แล้วก็รูปแม่ธรณีบิดมวยผม
ค่ะ
แล้วก็อีกรูปหนึ่งรูปอะไรนะก็จำไม่ค่อยได้นะ
ค่ะ
สวยที่หายไปนะสวยมีสามรูป
อืมแล้วหายไปเลยเหรอคะมัน
ฝรั่งมาเอาไปทีนี้ พวกแม่สมัยนั้นเป็นเด็กนะไปทำไร่ปออยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อค่ะ
เป็นนาป้านาลุง
อ๋อค่ะ
แล้วก็เป็นไร่ไปทำไร่ปอเห็นฝรั่งเข้ามาเขาจะเอาไปทำอะไรวะก็ถามกันนะเออเขาจะเอาไปทำอะไรพอเห็นพอเดินไปดูเขามันรีบเลยฝรั่ง
อ่า ค่ะ
มันก็รีบเอาลงเรือแล้วมันรีบไปเลย
เคยมีคนถูกหวยไหมคะ
มีก้อนนี้เนาะ มีครับมี ได้ยินข่าวว่าหลายอยู่แต่ผมบ่เคยเล่นหวยเนาะ
อ๋อ อ๋อเขาทำยังไงคะ
ผม ครับผมมาสนใจ
ค่ะ
เขาก็มาไหว้ก็มาขอครับ
อ๋อ
ฝันเข้าความฝันนี่เนาะ
สำหรับไปเสมาไหมคะ
ค่ะ มีค่ะ เป็นวันที่13ของทุกๆปีนะเพิ่นนี้ จัดเป็นงานประจำปีเลยจ้ะ
อ๋อค่ะมันเป็นยังไงคะ ทำอะไรบ้าง
กะ ลูกหลานมาจากกรุงเทพเนาะเพิ่นก็จะพาปามากองนั่นกองนี้มารวมกัน
ค่ะ อ๋อ
แล้วเพิ่นก็แห่อ้อมบ้านเลยจ้ะแห่อ้อมมาแบบ
ค่ะ
ผู้ใดบ่เคยฟ้อนก็ฟ้อนนำกันคือม่วนมื้อสงกรานต์วันที่13น่ะม่วนสุดขีดเลยผู้ใดก็ได้จ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
จัดเพราะวันสงกรานต์เหรอคะ
จ้ะเฉพาะวันสงกรานต์ค่ะ
อ๋อค่ะ
วันที่13เมษายนของทุกๆปีจ้ะเฮ็ดเป็นงานประจำปีเลย
ค่ะ ค่ะ ได้ ได้ครับ น้องอันนี้คืออะไรคะนี่
ใบเสมา
ใบเสมา
ครับ
เหรอแล้วมันมาจากไหน
อยู่นี่ตั้งแต่ผมเกิดแล้วครับ
อ๋อเหรอ อันนี้รูปอะไรคะเนี่ย
พรหมนาถชาดกครับ
อ๋อน้องการ์ดน้องการ์ดนี่รูปอะไรครับ
เตมียชาดกครับ
เล่าให้พี่ฟังหน่อยมันเป็นอะไรเหรอ
ในภาพเป็นบุคคลสองคนนั่งใต้ต้นไม้ บุคคลทางซ้าย นั่งขัดสมาธิ
ดูเลยดู เกี่ยวกับใบเสมานี่โรงเรียนได้ให้ความรู้อะไรบ้างคะ
กัน อ่า ให้เด็กไป ให้ความรู้เด็กเป็นมัคคุเทศก์น้อย
อ๋อค่ะ
มัคคุเทศก์น้อยที่ท่านเห็นใช่ไหมเมื่อกี้นี่
ค่ะค่ะ
ก็เพิ่งเริ่ม
อ๋อเพิ่งเริ่ม รุ่นแรกหรือเปล่า
รุ่นแรกรุ่นแรกของจังหวัด
อืมค่ะ
ของปีนี้ของปี55เนี่ย ครับ ปลูกฝังให้เขารัก ศิลปะเขาเอง
ถ้างั้นเด็กๆในหมู่บ้านนี่ก็รู้จักใบเสมากันหมดทุกคน
ส่วนมากก็รู้
มีใบเสมาถึงมาอยู่แถวนี้อะคะทำไมไม่ไปอยู่ตามโบสถ์ตามวิหาร
ครับ อันนั้นก็คงที่เป็นความเหมาะสมตามสภาพของท้องที่ในขณะนั้นนะครับ คือปกติแล้ว บ้านกุดโง้งนี่ ไม่ได้อยู่ในที่ลุ่มนะครับ เดิมบ้านกุดโง้งนี่จะอยู่ติดลำปะทาว ช่วงหน้าแล้งน้ำจะแห้งนะครับมันจะไหลลงแม่น้ำชีห่างจากนี้ประมาณสัก 7-8 กิโลนะครับ ทีนี้พอดีช่วงหลังๆมาเนี่ยประมาณ 2517 เขาจะปั้นฝายนะครับเขาเรียกว่าฝายพ่อใหญ่อาจ คือพ่อใหญ่อาจเนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านกุดตุ้มทำฝายดินนะครับ พอมีฝายดินปุ๊บเขาเก็บกากน้ำ ไปไปมามากุดโง้งเป็นสภาพพื้นที่ลุ่ม บางส่วนนะครับ แต่จริงๆแล้วกุดโง้งจะเป็นที่ เป็นพ้นหรือเป็นโน้นนะครับนะครับเนินดิน คือคนสร้างบ้านต้องสร้างในที่สูงมาครับเพื่อหนีน้ำนะครับ ทีนี้เข้าใจว่าคนสมัยโบราณ ตรงนี้อาจจะเป็นแหล่งชุมชน นะครับเพราะอะไร ตามสภาพสังคมวิทยาก็คือ คนไทยต้อง ตั้งภูมิลำเนาติดแหล่งน้ำครับ ตามประวัติศาสตร์ก็เขตสุวรรณภูมิเนี่ยก็มีทวารวดี มีขอมมอญละวานครับหมอนนี่คือทวารวดี แล้วยุคนี้มันได้อยู่ระหว่างศตวรรษที่12ถึง16นะครับพ.ศ. 1200ถึง600ที่ของคุณโม่นี่ ตามที่กรมศิลปากรเขา ให้ข้อคิดเห็นข้อสรุปแล้วครับบอกว่า ใบเสมาที่บ้านกุดโง้งเนี่ยจะอยู่ระหว่างศตวรรษที่14ถึง16คือ200ปีให้หลังครับนะครับ ทีนี้ใบเสมาพวกนี้เดิมอยู่ไหน ปกติก็อยู่หมู่นี้แหละครับเลย นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าสภาพเก่านั้น ถ้าตามที่ศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ของเฉยมวยไว้นี่ ที่ถือวางไว้นี่ครับ เพราะว่าผู้นี้อยู่ในแห่น้ำมันเฮ็ดน้อยยาก แต่ก่อนเขาก็ใส่ควายไถนะครับ ควายไถนะ มันก็เลยต้องซ่อนคันซ่อนอย่างนี้ยาก เจ้าของเก่าเพิ่งก็เลยขุดออกศรัทธาถึงขีดสุด คิดว่าอาจอยากจะมีอะไรบ้างเพื่อเป็นพุทธบูชา นะครับ สองเพื่อประกอบอาจจะเป็นเพื่อประกอบพิธีกรรมนะครับ บางอย่างในสมัยนั้น นะครับ เฮ็ดประกอบความเชื่อของเจ้าของเข้าใจว่าได้เป็นสั้นครับ
ตอนนี้ตันได้รู้แล้วนะคะว่าแผ่นหินเหล่านี้ ได้สร้างขึ้นมาจากแรงศรัทธาของผู้คนสมัยทวารวดี และได้รับการปกป้องดูแลจากชุมชนกุดโง้ง ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าลำน้ำลำปะทาวสายเล็กๆ จะเป็นแหล่งอารยธรรมอันยิ่งใหญ่ และนี่คือสิ่งยืนยัน ว่าพุทธศาสนาได้เกี่ยวพันกับชุมชนชาวอีสานมาอย่างช้านาน
ท้าวเอ้ยให้มารักษาใบสิมาให้พ่อให้แม่เด้อให้อายุมั่นขวัญยืน